สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวเน็ตด่ายับ หลังประยุทธ์ถาม ตำรวจสลายม็อบ รุนแรงตรงไหน นายกรัฐมนตรีถามกลับ ตำรวจสลายม็อบรุนแรงตรงไหน ฉะสื่อก็ไปอยู่ตรงที่ปะทะเอง วอนเห็นใจเจ้าหน้าที่ เขาจะทำงาน โอด เสนอแต่ภาพตำรวจทำร้าย ต่างชาติเข้าใจผิด ชาวเน็ตต่างวิจารณ์สนั่น ลองเอาตะบองรุมตีลุงบ้างสิ กับฉีดน้ำกระสุนยาง ลุงจะรู้สึกอย่างไร ปากไม่สร้างสรรค์พอๆกับสมองเลยที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์หลังเสร็จสิ้น การประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ครั้งที่ 2 2564 ถึงกรณีการสลายการชุมนุม กลุ่มรีเดม เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวถามถึงที่ประชุม สมช.ได้ประเมินสถานการณ์การชุมนุมหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าประเมินมาตลอด จะเห็นว่ามีการแยกสลายไปหลายกลุ่ม บางกลุ่มไม่มีความรุนแรง แต่บางกลุ่มก็ใช้ความรุนแรง จะเห็นได้ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนวิธีการมาตลอด ซึ่งรัฐบาลมองว่าจะทำอย่างไรให้เหตุการณ์สงบ ประชาชนปลอดภัย เรามองว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกันสิ่งที่ตนกังวลคือมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งหรือจำนวนหนึ่งที่เขาไม่ค่อยชอบ ตนก็ต้องไประวังตรงนั้นด้วย ไม่ให้เขาทำร้ายซึ่งกันและกัน ทั้งนี้หากไม่ทำอะไรให้เกิดผลกระทบซึ่งกันและกัน ก็จะไม่มีความรุนแรง ฉะนั้นสื่อต้องช่วยตรงนี้นิดนึง การถ่ายภาพอะไรต่างๆ และวันนี้ตนให้เจ้าหน้าที่ถ่ายภาพครอบคลุมพื้นที่ไว้ด้วย ซึ่งเป็นห่วงสื่อมวลชนที่อยู่ใกล้พื้นที่ชุมนุมมากๆ เวลามีปฏิบัติอะไรย่อมได้รับผลกระทบบ้าง อาจเกิดอันตราย ตนเป็นห่วง ขณะเดียวกันตนได้สอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เขายืนยันว่ากรณีที่มีการใช้อาวุธปืนกำลังติดตามสอบถามจากกล้องทั้งหมดอยู่ แต่เขายืนยันว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่แน่นอน มีการทำร้ายกันของประชาชนกลุ่มหนึ่ง และพวกนี้ผ่านไปก็ช่วยเขา ปรากฏว่ามีการใช้อาวุธออกมา ตรงนั้นคือสิ่งที่ตนเป็นห่วง ส่วนเจ้าหน้าที่ตนได้ย้ำเสมอว่าต้องระมัดระวังที่สุด ใครได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติของเราก็ต้องไปดูแลรักษาพยาบาลอะไรก็ว่ากันไป เราต้องดูทั้งสองมิติ เมื่อถามว่ากำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาปฏิบัติการสลายการชุมนุมจะมีการแยกแยะเรื่องสื่อด้วยหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ากำชับไปแล้วก็ขอสื่ออย่าไปอยู่ใกล้แนวเพราะอาจจะเกิดการปะทะกันสื่อจะต้องเอาตัวเองออกมาในที่ปลอดภัยก็ขอให้สื่อระมัดระวังตัวกันหน่อยตนเป็นห่วงเวลาไปทำข่าวสื่อเยอะเต็มไปหมดแล้วไปยืนอยู่ฝั่งผู้ชุมนุมแล้วถ่ายภาพเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียววันนี้จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายฝั่งผู้ชุมนุมเยอะๆจะได้เห็นว่าพวกเราอยู่ในจุดเสี่ยงแค่ไหนอย่างไรตนก็เป็นห่วง ผู้สื่อข่าวถามว่าแต่ในสถานการณ์บางครั้งสื่อก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าสื่อรู้อยู่แล้วสถานการณ์จะแรงตอนไหนทำไมจะเลี่ยงไม่ได้เมื่อรู้ว่าเขาเริ่มจะแรงกันเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปราบปรามสื่อก็ต้องไปถ่ายภาพข้างๆไม่ใช่ไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเขาต้องทำงานเขาประกาศแล้วไม่ใช่หรือ จากนี้จำเป็นต้องทำให้เหตุการณ์สงบสื่อไม่เห็นหรือก่อนตำรวจจะดำเนินการเขาถูกกระทำอะไรบ้างตำรวจทำอะไรก่อนหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเขาจะทำหรือไม่ตำรวจเคลื่อนกำลังไปหาผู้ชุมนุมหรือไม่ถ้าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นหรือส่อเจตนาให้บานปลายถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศสื่อก็ต้องหลบถอยออกมาจะปล่อยให้ไปอยู่ทั่วพื้นที่มันได้หรือทุกประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้ควบคุมให้อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดจะชุมนุมก็ชุมนุมไปเถอะในพื้นที่ชุมนุมก็ว่าไปแต่การเคลื่อนย้ายไปโน่นไปนี่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคนอื่นใช่หรือไม่ถ้ารัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ไม่ทำแล้วคนพวกนั้นเขาร้องเรียนขึ้นมาจะไม่ดูแลเขาหรืออย่างไรการใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถือว่าไม่ถูกต้องเข้าใจหรือไม่สื่อถ่ายรูปแต่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวแล้วเอาภาพไปลงหน้าหนึ่งมันดีอะไรกับประเทศบ้างหรือไม่ขอถามว่ามีความรับผิดชอบกับตนบ้างหรือไม่ประเทศชาติการสร้างความรับรู้กับต่างประเทศจะว่าอย่างไรจะทำให้เขาเข้าใจผิดหรือไม่แล้วทำไมไม่มีรูปคนพวกนี้บ้างทำร้ายตำรวจแบบนี้มันควรรับได้หรือไม่ขอถามว่าตำรวจเขาทำอะไรรุนแรงหรือไม่เริ่มต้นเขาทำอะไรไหมเขาไปประคับประคองเจรจาพูดคุยอย่าทำผิดกฎหมายเขาพูดจนคอจะแตกอยู่แล้ว เมื่อถามถึงกรณีมีการระดมผ่านทวิตเตอร์ให้คุกคามลูกสาวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กล่าวด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ว่าแล้วมันควรหรือไม่สื่อก็พูดไปว่าไม่ควรสื่อทุกคนต้องช่วยตนบ้างตนไม่เคยเห็นสื่อที่ไหนพูดให้ตนสักคนทำไมล่ะเมื่อถามว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ นายกกล่าวว่าฝ่ายกฎหมายจะดูเอง มีคนดูให้ตนอยู่แล้ว ใครพูดจาให้ร้าย เกลียดชัง ดูหมิ่น ก็ถือว่าหมิ่นประมาทอยู่แล้ว หากใครมาทำลูกสาวท่าน ท่านยอมหรือไม่ กฎหมายมีหรือไม่ ก็มี ก็อย่าฝ่าฝืน ลูกและครอบครัวตน ไม่เคยมาสร้างหรือมาทำอะไรให้เกิดความเสียหาย ไม่เคยออกมาให้ใครเห็นอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามว่าจะเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไรบ้าง เพราะวันนี้มีการพุ่งเป้าไปที่สถาบันเป็นหลัก ไม่ใช่รัฐบาล พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็รู้อยู่เขามุ่งหมายและต้องการอะไร ล่าสุดชาวเน็ตต่างวิจารณ์สนั่น อาทิ ลองเอาตะบองรุมตีลุงบ้างสิ กับฉีดน้ำกระสุนยาง ลุงจะรู้สึกอย่างไร ปากไม่สร้างสรรค์พอๆกับสมองเลย กล้าเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวไหมลุง ถ้าคิดว่าตัวเองดี ตัวเองเก่ง มีแต่ประชาชนรัก ลุงอย่ากลัวที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวสิครับ ไอ้หน้าตัวเมียนี่มันคิดจะยอมรับอะไรไหม เหมือนคนไม่มีสมอง ไม่มีวุฒิภาวะ มีแค่นี้แก่แล้วตายเถอะครับ สื่อประเทศนี้ความอดทนเป็นเลิศครับ ทั้งโดนฉีดแอลใส่หน้า ทั้งโดนดูถูกว่าจบอะไรมา ทั้งโดนยิงหัว สื่อก็ยังคงรักผู้นำพันนี้อยู่ดี ก็รุนแรงตรงที่เด็กมันล้มลง พวกตำรวจยังรุมกระทืบเขานี่แหละค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ